สุขนะคะ ก็ให้ทุกคนเนี่ยสวดมนต์นะคะ ตั้งใจนะคะ สะสมบุญนะคะ เพราะว่าบุญเนี่ยคือพลังงานแห่งความสุขและความสำเร็จนะคะ มีนะคะคน กัลยาณมิตรนะคะ เขียนบอกว่าเริ่มท่องนะคะ ถูกหวย2งวดติดเลยค่ะ จิตสงบมากจากที่ไม่ค่อยถูกเลยนะคะ การสวดสัมมาอะระหังนะคะ เป็นการที่ทำให้จิตของเราเนี่ยเกาะเกี่ยวกับคลื่นพุทธมนต์นะคะ พอเวลาที่ใจของเราเนี่ยเกาะเกี่ยวกับคลื่นพุทธมนต์นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นพลังงานในการดึงดูดนะสิ่งดีๆขึ้นมาค่ะ บุญกุศลนะคะ ที่เรากำลังจะส่งผลอยู่นะคะ ก็จะถูกดึงดูดนะคะมาให้ส่งได้เร็วมากขึ้นนะคะ แรงมากขึ้นนะคะ จากคนนะคะที่ไม่ค่อยได้รับโชคนะคะ ก็จะทำให้ได้รับโชคดีเร็วขึ้นนะคะ ได้รับโชคใหญ่ๆมากขึ้นนะคะ หรือว่าบางคนนะคะชีวิตก็จะค่อยๆนะคะมีทิศทางในการเริ่มจะดีขึ้นค่ะ ถ้าตอนนี้หลายๆคนกำลังมีจิตนะคะ ที่ไม่สงบจิตว้าวุ่นจิตฟุ้งซ่านนะคะ เจี๊ยบแนะนำว่าให้เรานะคะ ดึงจิตมาอยู่กับตัวเองให้ได้ก่อนนะคะ ให้พยายามนะคะ อยู่กับคำบริกรรมภาวนาสัมมาอะระหังให้ได้นะคะ ให้นึกขึ้นทีไรนะคะ ก็สัมมาอะระหังสัมมาอะระหังนะคะ เป็นการที่ทำให้จิตของเราเนี่ยมีคลื่นพุทธมนต์นะคะ หล่อเลี้ยงอยู่ตลอดเวลาค่ะ พอเวลาที่เรานะคะ บันทึกซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆเนี่ย ก็จะทำให้เกิดเป็นกระแสพลังงานที่มีความเข้มข้นมากยิ่งขึ้นค่ะ จิตก็จะมีความตั้งมั่นขึ้นนะคะ พอเวลาที่จิตมีความตั้งมั่นมากๆนะคะ จิตก็จะรวมนะคะ มีกำลัง ของจิตมากขึ้นนะคะ ก็ อยากให้ทุกคนนะคะ มีจิตที่ตั้งมั่นนะคะ ให้จิตอยู่กับคลื่นพุทธมนต์ค่ะ พอเวลาที่จิตนะคะ อยู่กับคลื่นพุทธมนต์นะคะ ก็จะเกิดกระแสพลังงานบุญขนาดใหญ่นะคะ ก็สามารถที่จะดึงดูดสิ่งดีๆนะคะ ดึงดูดคนดีๆ ดึงดูดสภาพแวดล้อมดีๆนะคะ ดึงดูดสถานการณ์ดีๆนะคะ เข้ามาได้อย่างเป็นอัศจรรย์ค่ะ การฝึกบริกรรมภาวนานะคะ ด้วยกำลังของจิตเนี่ย เป็นสิ่งที่เรานะคะ จะต้องเรียนรู้ด้วยตัวของเราเองนะคะ ถ้าใครฝึกคนนั้นก็ได้นะคะ เหมือนการกินข้าวนะคะ ถ้าใครกินคนนั้นก็อิ่มนะคะ เราจะไม่สามารถรู้รสชาติของอาหารได้เลยนะคะ ว่าอาหารนั้นอร่อยสักเท่าไหร่นะคะ ถ้าเราไม่ลองลิ้มรสด้วยตัวเองค่ะ การฝึกกรรมฐานเหมือนกันนะคะ เป็นการฝึกกำลังของจิตนะคะ เราจะไม่สามารถรู้กำลังของจิตเราได้นะ ถ้าเราไม่ได้ฝึกนะคะ เราต้องฝึกที่จะเรียนรู้ด้วยตัวเองนะคะ ฝึกที่จะพิจารณาค่ะ เมื่อเวลาจิตของเรานะคะ มีกำลังมากขึ้นนะคะ จิตเชื่อมกับพุทธมนต์ได้มากขึ้นนะคะ เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะคะ มีมวลพลังงานขนาดใหญ่เกิดขึ้น ขยายฐานบุญไปเรื่อยๆนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นพลังงานในการส่งนะคะ ทำให้เราเนี่ยมีกำลังใจที่เข้มแข็งนะคะ มีความรู้สึกดีๆเกิดขึ้น มีความคิดดีๆ มีไอเดียดีๆนะคะ ต่างๆเกิดขึ้นมากมายนะคะ ก็อยากให้ทุกคนมาลองฝึกดูนะคะ แล้วก็ให้ได้ผลลัพธ์ด้วยตัวเองนะคะ ต้องฝึกเองถึงจะได้ค่ะ แล้วก็สิ่งดีๆนะคะ ก็จะค่อยๆถูกดึงดูดเข้ามาอย่างเป็นอัศจรรย์นะคะ เจี๊ยบก็ขอนะคะเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ ไม่ว่าตอนนี้นะคะ ใครจะเจอเรื่องที่เป็นอย่างไรก็ตามนะคะ ไม่ว่าเราจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ สิ่งที่เราต้องรักษาก็คือรักษาใจค่ะ ใจเราต้องมีกำลังนะคะ ใจเราต้องมีความตั้งมั่น แล้วก็ให้อยู่กับสัมมาอะระหังนะคะ นึกถึงบุญกุศลที่เราได้ทำมาทั้งทานศีลภาวนาความดีต่างๆนะคะ ให้มารวมนะคะเป็นดวงบุญกลมๆใสๆนะคะ แล้วก็ให้บุญตรงนี้ส่งผลนะคะ ให้ช่วยคลี่คลายนะคะ สถานการณ์ที่เกิดขึ้นของทุกๆคนเลยนะคะ ไม่ว่าใครจะเจอเรื่องอะไรนะคะเจ๊ก็ขอให้ทุกคนเนี่ยจากหนักนะคะ ก็ขอให้เรื่องนั้นเบาลงค่ะ จากเบาก็ขอให้เป็นหายนะคะ ให้ดึงดูดขึ้นพลังงานดีๆค่ะ ให้จูนเจอแต่สิ่งที่ดีนะคะ ในทุกๆวันเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะเจ๊ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ในวันศุกร์หน้านะคะ มาร่วมสั่งสมบุญนะคะ ด้วยการบริกรรมภาวนาสัมมาอรหังกันนะคะสำหรับวันนี้เจ๊ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะนอนหลับฝันดีทุกคนนะคะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ ทุกคนสะสมบุญแล้วก็อนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะคะ สาธุสาธุค่ะ บ๊ายบาย